In เยอรมนีนะคะ ใช่ไหมแตงกวาเรียก cucumber เนาะมั่วแล้วล่ะ <laughs> นี่ค่ะ หนาวไหมหนาวไหมไม่หนาวค่ะ ป้าเกได้ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นนะคะ Today Nick very cool นะคะ Today very อ่า little bit warm นะคะ little bit hot นะคะ that uh very good for weather นะคะ ไม่หนาวค่ะ ไม่หนาววันนี้อากาศอุ่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วอากาศอุ่นขึ้นนะคะ Thank you so much. Thank you around the world for watching my channel. Today I have uh, tuna salad นะคะ Gift for you around the world. Welcome to eat นะคะ Welcome, welcome. Delicious, delicious นะคะทำแล้วก็น่ากินน่ากินค่ะ น่ากินน่ากินนะคะ แล้วก็จะมีอ่ะเดี๋ยวปาดถ้วยปาดขอบจานสักนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าปลาทูน่านี้จะเป็นอะไรที่เหมือนคล้ายๆจะแห้งนะคะ Welcome to eat ค่ะ ทูน่าสลัดทูน่าสลัดค่ะ Welcome around the world นะคะ Thank you so much อ่าก็เดี๋ยวจะเก็บสั้นๆจากประมาณอ่าสามสิบนาที หรืออาจจะยี่สิบเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องกินข้าวเตรียมตัวไปทำงานนะคะ Thank you so much. Thank you everyone. Thank you for watching my channel. อันนี้คือมะเขือม่วงนะคะนี่มะเขือม่วง อันนี้จะใช้แทนมะเขือยาวบ้านเราได้ แล้วก็จะใช้ใส่ชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกับกะปิได้ เออนะคะ อันนี้อันนี้ลูกหนึ่งแต่ก่อนบางบางครั้งก็จะเป็นหนึ่งยูโรกว่าๆแต่เมื่อวานนี้เจอไม่ถึงหนึ่งยูโรนะจ๊ะ ประมาณอ่าสี่สิบเจ็ดสิบกว่าเซนนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าลดราคาลงเยอะแต่ก่อนนี้ก็หนึ่งยูโรกว่าๆถือว่าแพงมากนะคะ ก็ไม่ค่อยจะซื้อกินเท่าไหร่ แต่ถ้าจะตำน้ำพริกกะปินะคะ อันนี้ you can cooking ชไนนะคะ ตัดนะคะ แล้วก็ชุบ and eggs and fry that is uh, can to eat and delicious นะคะ อันนี้อร่อยอร่อย อันนี้ชุบไข่ทอดนะคะ อันนี้ cucumber in Germany but in Thailand uh, little bit supply small small นะคะ in Thailand small but in Germany so big นะคะ <laughs> แตงกวาเยอรมันนี่ ใหญ่ค่ะใหญ่มาก จะมีแต่แบบนี้แล้วก็จะมีแบบแบบนี้นะคะ แต่เป็นลูกเล็กลงมาหน่อยนึง อันลูกเล็กก็ขายเป็นลูกนะคะ ลูกหนึ่งก็เจ็ดสิบแปดสิบเซนแต่อันนี้อ่าลูกหนึ่งนี่ประมาณอ่าหนึ่งยูโรกว่าๆเออนะมันอ่าอันนี้ก็ไม่ถึงหนึ่งยูโรอะเก้าสิบแปดเซนน่ะก็เกือบเกือบหนึ่งยูโรนะคะ เกือบสามสิบบาท แล้วซื้อลูกเล็กลูกหนึ่งก็ สี่สิบห้าสิบเซนมันก็ ซื้อแบบนี้ดีกว่าเพิ่มอีกอีกนิดหน่อยเนาะอันนั้นลูกมันเล็กเล็กมาก แล้วก็ขายไปลูกด้วยนะคะ Thank you so much thank you everyone สวัสดีจ้าน้องกะปูนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์แบลกระดาษมาจดก่อนเมื่อวานนี้ลืมจด <laughs> เมื่อวานลืมจดนะจ๊ะ แล้วก็เลย อาจไปตามเท่าที่นึกได้ <laughs> ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ ก็วันนี้พี่พิมพ์จะไปทำงานก็ว่าง คิดว่าแขกจะไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้ปกติพี่พิมพ์ไม่ทำนะคะ แต่ว่าเจ้านายไม่อยู่ก็เลยต้องไป แล้วก็น้องวันนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ลงแล้วก็จะไปตามเพื่อนๆนะคะ เหลืออีกประมาณ แปด นาทีเดี๋ยวก็ลงนะคะ Thank you so much thank you everyone นะคะ พี่พิมพ์ก็ไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็นเฉยๆ เก็บยอดค่ะ เก็บยอด เก็บทั้งยอดผู้ติดตามแล้วก็ยอดอชั่วโมงไปด้วยนะคะ เพราะว่า พี่พิมพ์เก็บเป็นเหรียญมันก็เลยต้องเก็บว่าเหรียญขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเราขยันไลฟ์ก็เหรียญก็ขึ้นค่ะ เพราะว่า จะว่ามีคลิปวิดีโอมีช็อตมีอะไรไหมมีค่ะมีครบหมด พี่พิมพ์ใส่